สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้เรื่องการหารทศนิยม ทำยังไงนั้นไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับการหารทศนิยมนะคะ โจทย์ก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่หนึ่งก็คือ การหารทศนิยมด้วยจำนวนนับ อย่างเช่น หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด หารด้วยสองนะคะ แบบนี้เราก็จะทำได้เหมือนกับการหารจำนวนนับนะคะ โดยการตั้งหาร หารจากซ้ายไปขวา โดยใช้ความสัมพันธ์ของการคูณ ถึงจุดทศนิยมเราก็เติมจุดที่ผลลัพธ์แล้วก็หารต่อนะคะ ทำยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยไปดูตัวอย่างนะคะ ต่อไป โจทย์รูปแบบที่สอง จะเป็นการหารทศนิยมด้วยทศนิยม อย่างเช่น สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด หารด้วย สองจุดสาม ทำได้สองวิธีด้วยกันนะคะ วิธีที่หนึ่งคือทำตัวหารให้เป็นจำนวนนับเหมือนโจทย์แบบที่หนึ่ง แล้วก็หารนะคะ โดยก่อนอื่นเราจะต้องไปดูตัวหารของเราว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะคะ ถ้าหนึ่งตำแหน่งเราก็เอาสิบมาคูณ เขาก็จะกลายเป็นจำนวนเต็ม เช่น สองจุดสาม คูณสิบ ก็จะได้ ยี่สิบสาม เวลาคูณเราก็คูณตัวตั้งด้วยนะคะ เช่น ถ้าหนึ่งตำแหน่งก็จะคูณสิบ ทั้งตัวตั้งและตัวหาร ถ้าสองตำแหน่งก็จะคูณหนึ่งร้อยทั้งตัวตั้งตัวหารนะคะ ถ้าสามตำแหน่งก็จะคูณด้วย หนึ่งพัน ทั้งตัวตั้งและตัวหาร เราก็จะได้ตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็ม จากนั้นเราก็หารเหมือนการหารจำนวนนับธรรมดานะคะ โดยใช้การตั้งหารในเครื่องหมายหาร แล้วก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณ เมื่อหารถึงจุดทศนิยมเราก็เติมจุดที่ผลลัพธ์แล้วก็หารต่อนะคะ ต่อไปวิธีที่สองก็คือ การเปลี่ยนทศนิยมเป็นเศษส่วนแล้วก็หารนะคะ เราก็จะเปลี่ยนทศนิยมตัวตั้งและตัวหารให้เป็นเศษส่วนก่อน จากนั้นประโยคก็จะอยู่ในรูปของการหารเศษส่วน เราก็ใช้วิธีการหารเศษส่วนเพื่อหาคำตอบ ต่อไปเราก็มาเพิ่มความเข้าใจจากการลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งเป็นการหารทศนิยมด้วยจำนวนนับนะคะ โจทย์ของเราก็คือ หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด หารด้วยสองนะคะ เราก็ตั้ง หกสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ไว้ในเครื่องหมายหาร แล้วก็หารด้วยสอง จากนั้นเราก็หารเหมือนหารจำนวนนับธรรมดานะคะ เริ่มจากซ้ายไปขวา สองคูณกับอะไรได้หกคะ สองคูณสามเป็นหก เราก็ใส่สามที่ผลลัพธ์ เติมหกที่ด้านล่างแล้วก็ลบกันนะคะ หกลบออกหกเหลืออยู่ศูนย์นะคะ แล้วเราก็ดึงตัวถัดไปลงมาทีละตัวนะคะ ก็จะได้ตัวตั้งใหม่เป็นแปด สองคูณอะไรได้แปดคะ สองคูณสี่เป็นแปด ลบกันเหลือศูนย์ เราก็ดึงต่อไป ทีนี้มาถึงจุดให้เราใส่จุดที่ผลลัพธ์ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยดึงตัวที่อยู่หลังจุดลงมานะคะ ถึงจุดเติมจุด แล้วก็ดึงเก้าลงมา สองอะไรได้ใกล้เคียงกับเก้าคะ สองคูณสี่เป็นแปด เก่งมากค่ะ สอง สี่เป็นแปด ลบกันเหลือหนึ่งนะคะ ต่อไปเราก็ดึงตัวถัดไปลงมาคือเจ็ดนะคะ ตัวตั้งใหม่ของเราคือสิบเจ็ด สองอะไรได้สิบเจ็ดคะ ไม่มีก็เอาใกล้เคียงที่น้อยกว่าสิบเจ็ดคือ สองคูณแปดได้สิบหกนะคะ ลบกันเหลือหนึ่งต่อไปหมดตัวดึงลงมาแล้ว แต่ผลหารของเราเป็นผลหารที่ไม่ลงตัวใช่ไหมคะ เหลือเศษหนึ่ง ให้เราเติมศูนย์ที่ตัวตั้งนะคะ ไปกี่ตัวก็ได้ ค่าของเขายังเท่าเดิมนะคะ แล้วเราก็ดึงตัวนี้ลงมาต่อนะคะ ตัวตั้งก็จะกลายเป็นสิบ สองอะไรได้สิบคะ สอง ห้าเป็นสิบ ลบกันนะคะ ก็ได้ศูนย์หารลงตัวพอดีนะคะ คำตอบของเราก็จะเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบสี่จุดสี่แปดห้า เราก็เขียนตอบด้านล่างเป็นเลขไทยได้เลยนะคะต่อไปข้อที่สองนะคะ เป็นการหารทศนิยมด้วยทศนิยม เรามีวิธีการทำอยู่สองวิธีใช่ไหมคะ ตัวนี้คุณครูจะลองทำวิธีการแรกให้ดูนะคะ โดยทำให้ตัวหารเป็นจำนวนนับแล้วค่อยหารนะคะ โจทย์ของเราคือ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด หารด้วย สองจุดสาม นะคะ เราก็สังเกตตัวหารก่อน ตัวหารของเราเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ดังนั้นให้เราเอาสิบมาคูณทั้งตัวตั้งแล้วก็ตัวหารนะคะ พอเราคูณสิบแล้วก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ สิบเอ็ด ถ้าเราเติมศูนย์เข้าไปก็จะเป็น สองเจ็ดศูนย์ ใช่ไหมคะ หลังจากคูณเราก็จะต้องทำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าคูณด้วยสิบเข้าไปทศนิยมของเราจะเลื่อนถอยหลังมาหนึ่งจุดนะคะ จาก สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด แบบนี้นะคะ หารด้วยตัวหารของเราก็จะเป็น ยี่สิบสาม นะคะ เมื่อตัวหารของเราเป็นจำนวนเต็มแล้ว เราก็ตั้งหารเหมือนกับการหารจำนวนนับได้เลยนะคะ เราก็เอาตัวตั้งใหม่ที่เราทำก็คือ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเจ็ด ตั้งหารด้วย ยี่สิบสาม นะคะ เอาบรรทัดนี้มาหารต่อเลย เราก็ดูว่า ยี่สิบสาม อะไรได้ใกล้กับ หนึ่งร้อยสิบสอง หรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสอง มีไหมคะ วิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะ ปิดสอง แล้วก็ปิดสามไว้ สอง อะไรใกล้ สิบเอ็ด ที่สุด สอง ห้า เป็น สิบ ใช่ไหมคะ อ่า ลองดูว่า ยี่สิบสาม คูณห้า จะเกินไหมนะคะ ห้า สาม สิบห้า ห้า สอง เป็น สิบ เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า เกิน ดังนั้นเราก็ลดจาก ห้า เหลือ สี่ คูณกับ ยี่สิบสาม นะคะ สี่ สาม สิบสอง สี่ สอง เป็น แปด เป็น เก้า ก็จะได้ เก้าสิบสอง นะคะ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง ดังนั้นเราก็เลือกผลหารของเราเป็น สี่ นะคะ สี่ คูณ ยี่สิบสาม ก็ได้ เก้าสิบสอง ลบกันเหลือ สอง ลบสอง ได้ ศูนย์ สิบเอ็ด ลบออก เก้า เหลือ สอง นะคะ ถึงจุดให้หนูเติมจุดที่ผลลัพธ์เหมือนเดิมเลย แล้วก็ดึงตัวถัดไปลงมาคือ เจ็ด เราก็จะได้ตัวตั้งใหม่ก็คือ สองร้อยเจ็ด นะคะ ยี่สิบสาม อะไรได้ สองร้อยเจ็ด เหมือนเดิมเราก็ปิดตัวท้ายนะคะ สอง อะไรได้ใกล้กับ ยี่สิบ คะ ปรากฏว่าเป็น สองสิบ ใช่ไหมคะ อ่า แต่เลขตรงนี้ที่เราเติมได้ต้องเป็นหลักเดียว แล้วถ้า สอง คูณ สิบ ได้ ยี่สิบ ก็จริง แต่เมื่อเอา ยี่สิบสาม คูณ สิบ จะได้เป็น สองร้อยสามสิบ ซึ่งเกินนะคะ ดังนั้นน่าจะใช้ได้แค่ เก้า นะคะ หนูก็ลอง เก้า ดูว่าจะเกินไหม เก้า สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ใส่ เจ็ด ทด สอง เก้า สอง เป็น สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ได้ สองร้อยเจ็ด พอดีเลยนะคะ ก็ลบกันแล้วก็เหลือ ศูนย์ หารลงตัวคำตอบของเราจึงตอบ สี่จุดเก้า นะคะ ต่อไปเราลองมาทำวิธีที่สองกันดูนะคะ ก็คือเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนก่อนแล้วก็หารนะคะ โจทย์ของเราคือ สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด หารด้วย สองจุดสาม นะคะ เราใช้ความสัมพันธ์ของทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ ถ้าทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเปลี่ยนเป็นเศษส่วนก็จะมีส่วนเป็น สิบ สองตำแหน่งก็จะมีส่วนเป็น ร้อย สามตำแหน่งก็จะมีส่วนเป็น พัน เก่งมากค่ะ เราก็ใช้ความสัมพันธ์นั้นในการแปลงทศนิยมกลับไปเป็นเศษส่วนนะคะ จาก สิบเอ็ดจุดสองเจ็ด ก็จะกลายเป็น เขียนเลขไว้ทั้งหมด ส่วนด้วยหลังจุดมีสองตำแหน่งหนูก็ใส่เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งร้อย นะคะ มีศูนย์สองตัวเหมือนทศนิยมสองตำแหน่ง หารด้วย สองจุดสาม หนูก็เขียนเลขไว้ทั้งหมด ส่วนด้วยหลังจุดมีหนึ่งตัว หนูก็ใส่หนึ่ง แล้วก็ใส่ศูนย์หนึ่งตัว หรือส่วนสิบนั่นเองนะคะ จากนั้นอยู่ในรูปของการหารเศษส่วน หลักการหารเศษส่วนมีอยู่ว่ายังไงคะ หน้าคงเดิมเก่งมากค่ะ หนูก็เขียนเศษส่วนตัวนี้ด้านหน้าเหมือนเดิมคือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนที่ตัวหารจาก ยี่สิบสาม ส่วนสิบ ก็จะเป็นอะไรคะ สิบ ส่วน ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปการคูณเศษส่วนเริ่มต้นจากตัวใดตัดทอนกันได้ก็ตัดก่อนเพื่อให้เลขน้อยลงนะคะ อ่า หนึ่งร้อยกับสิบ ตัดทอนกันได้ด้วยสูตรคูณแม่สิบ สิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบ สิบ เป็นหนึ่งร้อยนะคะ ต่อไป หนึ่งร้อย อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบสาม หารลงตัวใช่ไหมคะ เราหารเมื่อกี้แล้วนะคะ ยี่สิบสาม หนึ่ง เป็น ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม คูณกับ สี่สิบเก้า ได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตัดทอนเสร็จแล้วก็เอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เท่าไหร่คะ สี่สิบเก้า คูณหนึ่งได้ สี่สิบเก้า ส่วนด้วย สิบ คูณหนึ่งได้ สิบ สี่สิบเก้า ส่วนสิบ แปลงกลับเป็นทศนิยมได้เท่าไหร่คะ สี่จุดเก้า นะคะ ส่วน สิบ คือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเก่งมากค่ะ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ของเราคือเท่าไหร่คะ สี่จุดเก้า นั่นเองนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากวิธีการหารทศนิยมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับการหารทศนิยมก็สามารถสอบถามได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ